สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับฮีโร่คุงกับคุณพ่อนะครับ
วันนี้นะฮะเราได้มาเยี่ยมเยียนอยุธยาอีกแล้วนะฮะตอนนี้อยู่
อีกครั้งนะครับ
ตรงวิหารหลวงพ่อขาวนะลูกนะนี่เป็นวิหารศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ใช่ครับ
ใครมาก็อย่า
ที่เจดีย์ครับ
ใช่ครับผม นี่
เจดีย์เก่าแก่นะครับ
นี่ฮะหลวงพ่อขาวนะฮะแต่เราไม่เข้าไปนะฮะ
เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด-19 ระบาดนะครับ
ใช่ครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูอย่างอื่นต่อไป
มีซองครับสิ่ง
อันนี้ตรงไปนิดหนึ่งก็จะเป็นตลาดหัวรอแล้วนะลูกเมื่อกี้ที่เรามาใช่ไหมครับ
ตลาดหัวรอครับ คุณพ่อบอกแต่ก่อนคุณพ่อชอบมานะครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ นี่วันนี้เราจะมาวัดล้างนะฮะ
วัดครับวัดขุนแสนครับ
ใช่เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผม
ครับ
นี่นะฮะวิถีชีวิตโอ้โหเรียบง่ายนะฮะสงบ
ไม่ได้เห็นมานานนะครับ
ใช่ครับฮีโร่คงตื่นเต้นมากเลยนะฮะ แต่ถนนค่อนข้างแคบ
ซึ่งวันนี้เป็นวันสำคัญนะฮะ
นี่นะฮะซอยโรงเรียนประชาศึกษานะฮะ
เรามาเนื่องจากเป็นวันสำคัญมากครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันตัวเราถึงวัดแล้วนะครับนี่นะฮะถึงแล้วนะฮะ
นะ ถึงแล้วครับวัดขุนแสนครับ
เอาละฮะ นี่นะฮะมีร่องรอยอยู่นะฮะ
มีพระพุทธรูปอยู่นะน่าจะใช่
อันนี้น่าจะเป็นโบสถ์หรือวิหารนะลูกเนาะแต่ว่าเราไม่ทราบว่าเราเข้าได้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าเราก็ไม่ทราบข้อมูลอะไรเลยนะฮะ แต่ว่าฮิโรคุง
เรามาเพราะจิตศรัทธานะ
อ่ะละเรา ขึ้นไปกราบได้ไหมลูก ขึ้นไปกราบได้ไหม
ขึ้นได้เหรอครับ
เหมือนนี่ก็มีคนขึ้นไปกราบท่านแล้ว
จริงเหรอครับ
นี่ฮะขึ้นไปกราบได้ไหม
ขออนุญาตขึ้นมา
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตขึ้นครับ
อันนี้นะฮะภายใน
เหมือนมีคนเคยขึ้นมาแล้วนะครับ
อ๋อมีครับเป็นจุดสักการะด้วยนะครับ ข้างหลังก็จะม
สมัยก่อนน่าจะเป็นพีระอุโบสถหรือพระวิหารนะ
สถูปเจดีย์ใหญ่อยู่นะฮะ
นี่เป็นพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะครับ
อ๋อนี่ฮะจะมีบอกว่า บริจาคทรัพย์ถวายวัดขุนแสนยังมีร่องรอยอยู่เลยนะฮะด้วยฮิโรคุงอยู่เลยครับ ยังมีร่องรอยสิ่ง
แสดงว่าขึ้นมาได้ครับเพราะว่ามีตรงนี้
ปลูกสร้างอยู่เลยนะครับโอ้โหนี่ครับ นี่ฮะเจดีย์ใหญ่มากเลยนะ
นี่พระพุทธรูปเก่าแก่มากครับ
เหมือนกับว่าถูกสร้างหุ้มไว้กับองค์เดิมหรือเปล่าครับลูก
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
น่าจะใช่นะครับ
นี่นะฮะร่องเรือนะ
นี่น่าจะเก่ามากมากนะ
เก่าครับผมแต่ว่าเนื่องจากเราไม่ทราบประวัตินะฮะ
นี่พระองค์ท่านมีการชำรุดนะครับเนื่องจากผ่านกาลเวลามามากครับ
ถูกต้องครับผม
ตรงพระเศียรแล้วก็ พระหัตถ์นะครับ
ก็มาประดิษฐานไว้นะฮะเป็นองค์ประธานอยู่ตรงนี้นะฮะเบื้องข้างก็จะมีต้นโพใหญ่อยู่นะฮะ
แล้วก็น่าจะเป็นฐานเจดีย์เก่านะครับ
ใช่ครับลูก ขอบคุณนะครับวันนี้ฮิโรคุงก็
ร่องรอยประวัติศาสตร์ครับ
ให้คุณพ่อจะได้มานะฮะวันนี้ก็ถือว่าเรา return กลับมาหลังจากที่เราไม่ได้ทำคลิปมานานนะฮะ
ไม่ได้ทำนานมากครับ
ก็เรามาวัดล้างนะฮะที่หลายๆคนขับผ่านนะฮะ
วัดขุนแสนครับ
วันนี้ต้องขอบคุณฮิโรคุงนะครับที่พาคุณพ่อมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เราทำเพื่อพระพุทธศาสนาครับ
ใช่ครับผมพระพุทธศาสนานี่ก็ อยู่คู่กับเรามานานนะฮะแล้วก็ช่วยกันสืบสานต่อไปนะฮะ แต่เดี๋ยวเราขออธิษฐานกันนะครับลูก ที่ฮิโรคุงยืนอยู่ก็คือเป็นหน้าป้ายวัดขุนแสนใช่ไหมครับ
วัดขุนแสนนะครับ
ฮิโรคุงครับมีแปลกๆอยู่นะฮะเดี๋ยวต้องไปแล้วนะฮะอันนี้คือเขตนะฮะ เขตเอาละฮะ ให้ดูคร่าวๆครับรู้แล้ว ที่ซาลาเปาอาม่าใช่ไหม ไปพร้อมมากนะฮะโอเคครับ วันนี้เราก็เป็นทริปสั้นๆนะฮะ นี่นะฮะร่องรอยต่างๆนะโอ้นี่ดูพื้นที่ในวัดนะฮะดู
ครับ วัดขุนแสนนะครับ
โอเคไป ดีนะฮะใครมาก็แวะเยี่ยมเยียนได้นะฮะ
วัดศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัด
ใช่ นี่นะฮะด้านหน้าก็ยังมี สิ่งปลูกสร้างอยู่เลยนะฮะ
ที่ถูกสร้างครับ ที่เหลือมาจากการเวลาครับ
เอาละครับ เอาละครับพี่ทุกคนวันนี้เราปิดคลิปสั้นๆในวันนี้นะฮะ
ครับ ก็คือ ไม่ว่าจะเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และโบราณสถานก็อยู่คู่เราอยู่ครับ
ขอบคุณมากครับวัน
เราเป็นคนศรัทธานะครับ
ใช่ครับ
ผู้ศรัทธา
ขอบคุณฮีโร่คุงมากนะครับและเดี๋ยวพบกันในโอกาสต่อไปนะครับบุรษาความคุ้มครองครับ
ครับ สวัสดีครับ